จะมาใส่สปริงสปริงใหม่นะครับ สปริงตัวนี้เนี่ยเป็นของ คลิกร้อยห้าสิบนะ ของศูนย์นะครับเนี่ยนะ สปริงแข็งนะครับ สปริงที่ผมใช้อยู่เป็นสปริงของ อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ ไม่รู้ว่าความแข็งมันเท่ากันไหมนะครับ อันนี้มันเป็นสีเขียว ของคลิกร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยว ต้องลองแกะออกมาดูก่อนนะครับ อ่าคลิปมาคลิปนี้ผมก็จะมาทำ เกี่ยวกับสปริงคลัตช์นะครับสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่ามันสำคัญอย่างไรนะฮะ ถึงต้องเปลี่ยนสปริงแบบนี้นะครับ รถรุ่นของผมนะครับ มันเป็นรถรุ่นเก่านะฮะ นี่นะ สปริงของเดิมของมันมันก็จะอ่อนๆนะครับผมมันจะออกตัวช้านะสปริงอ่อนมันจะออก ถ้าถ้าสปริงอ่อนเนี่ยมันจะออกตัวช้านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ผมใช้สปริงของไอของ พี ซี เอ็กซ์ อยู่นะ มันจะแข็งขึ้นนะครับ มันจะแข็งขึ้น แต่ว่าผมใช้มา มานาน หลายปีแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ อยากลองอยากลองของ ของคลิกร้อยห้าสิบบ้างมันจะเป็นยังไงนะครับผม คือ ของแต่งก็มีนะของแต่งเขาก็มีขายตัวของแต่งนั้นมันแข็งเกินไปนะแข็งเกินไปเนี่ยมันจะทำให้สายพาน ขาดเร็วนะครับฉีกแล้วก็ขาดเร็วเกินไปนะครับ ผมก็เลยเน้นเป็นของเดิมโรงงานนะครับผม ของเดิมแท้โรงงานนะฮะแล้วก็ จะมาทดสอบดูว่ามันมันจะใส่กัน จะมาทดสอบดูว่ามันจะแข็งเท่ากันไหมนะครับหรือว่าถ้าแข็งกว่าก็น่าจะดี ยิ่งแข็งยิ่งออกตัวดีนะครับพอถ้ามันแข็งเนี่ยมันจะออกตัวดีมากออกตัวเร็วว่างั้นเถอะนะฮะ ถ้ามันอ่อนมันจะออกตัวช้านะครับผม สปริงนะสปริงคลัตช์นะครับ มีหน้าที่ในการออกตัวเร็วนะครับผม ยิ่งแข็งยิ่งเร็วนะครับยิ่งแข็งยิ่งสายพานขาด นะฮะ ก็ใช้ให้มันพอดีนะครับไม่ต้องแข็งมากเกินไปนะครับผมนี่ของใหม่นะ ของใหม่คลิกร้อยห้าสิบนะ โลโก้นี้ ของใหม่คลิกร้อยห้าสิบนี่นะสีเขียวๆนะฮะ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนเนาะ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นบล็อกนะเบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์สามสิบเก้านะครับกับเบอร์สี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นเบอร์สามสิบเก้าเนี่ยอยู่เนี่ย ให้บล็อกถอดเอานะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เคาะแล้วนะ อ่าเดี๋ยวถอดให้ดูนะ อ่าบล็อกไฟฟ้าเหมือนเดิมนะ ก็ใช้ขาเหยียบไว้เหมือนเดิมมันแหละนะ อะแรงไหมครับแรงไหม แรงมากเลยนะ ยิงทีเดียวกระโดดออกหมดเลยนะครับผม นี่นะ ฟับ อ่าโอเคอันนี้วางไว้ก่อน มาดูสปริง มาดูสปริง พี ซี เอ็กซ์ นะครับ ดูนะ อันนี้เป็นสปริง พี ซี เอ็กซ์ นะครับมันจะเป็นสีม่วงๆนะเขาทำสีมาเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะครับ เราไปซื้อเนี่ย แต่ผมไม่มีเครื่องวัดว่ามันความแข็งมัน แค่ไหนนะครับความแข็งมันเท่ากันหรือไม่นะครับ นี่รุ่นเก่าๆมันจะเป็นเหล็กนะเนี่ย รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นพลาสติก หมดแล้ว นี่เป็นเหล็ก อ่ะเดี๋ยวมาดู ว่า มันจะมีความยาวเท่ากันหรือไม่นะครับ โอ้ นี่นะ โอ้ใช้ได้เลยนะครับผม ชอบเลยแบบนี้นะครับ สปริงนะครับผมเนี่ยนะ โอ้โหนะ นี่นะ สปริงยาวกว่ากัน นะครับผม ขออันนี้ของสีเขียวคลิกร้อยห้าสิบ สีม่วงนี่เป็นของ พี ซี เอ็กซ์ ตัวรุ่นประมาณ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวของคลิกร้อยห้าสิบนะครับสีเขียวยาวกว่ายาวกว่าฮะ ยาวกว่ายาวกว่า เดี๋ยวมาบรรทัดวัดก่อน อันนี้ของ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยวัดได้ยาวสุดเนี่ย ก็ประมาณ สิบสาม ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่มิลนะครับ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่มิลนะฮะ เนี่ยวัดได้เลย ร้อยสามสิบสี่ มิลของ พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ สีม่วง มาดูของคลิกร้อยห้าสิบกันบ้างนะครับ คลิกร้อยห้าสิบ นี่เป็นสีเขียวนะ โอ้โห ยาวมาก ร้อยสี่สิบ ความยาวอยู่ที่ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผม ร้อยสี่สิบเจ็ดมิลนะครับ นะฮะ ร้อยสี่สิบเจ็ดมิล เกือบเกือบเกือบถึงร้อยห้าสิบมิลด้วยซ้ำนะฮะ โอ้ยาวมากนะครับผม แสดงว่า ต้องออกตัวดีกว่าตัว เดิมแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ สปริงสำคัญนะครับผม ถ้าหากใครอยากลองว่ามันจะออกตัวดีแบบที่ผมว่าหรือไม่นะฮะ พี่ลองไปเปลี่ยนดูนะครับผม เราจะรู้เองว่ามัน ออกตัวดีกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา มา มาลองสัมผัสดูว่ามันอันไหนแข็งกว่ากัน เดี๋ยวนะ สองมืองี้ดีกว่า อืม หน่วงหน่วง อ่า โอเค สัมผัสเอา ก็หน่วงเหมือนกัน หน่วงเหมือนกันนะครับ หน่วงหน่วง หน่วงใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า ตัวนี้อาจจะได้ความแข็ง แข็งที่มากกว่า เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่ยาวกว่านะครับ ตัวนี้นะ เออ ตัวนี้น่าจะดีกว่า โอเค เดี๋ยว ผมจะทดสอบใส่แล้วก็ ลอง เอามาบอกในคลิป คลิป ถัดไปนู่นแหละ คลิปคราวหน้า เดี๋ยวผมเอามาบอกนะครับ ว่ามันใช้ดีไหมนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับผม คลิปนี้นะ สปริงนี่นะ นี่นะ สปริง โอ้โห สุดยอดเลย ถูกใจมากนะครับ เนี่ย ไม่คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้นะ ยาวกว่ากันเยอะเลยนะ นี่นะ เนี่ย นี่หัวเท่ากันนะ ตรงหัว หัวแม่โป้งผมเนี่ยเอาวางเท่ากัน นะ ดูด้านล่าง โอ้โห นี่เลย โอเค โอเค โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สปริงคือทำให้ออกตัวเร็วนะครับ ออกตัวเร็ว พุ่งเร็วนะครับ นี่นะครับ ส สตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทให้ดูว่าเวลามันหมุนเนี่ย มันจะไม่มีสะบัดนะครับ ไม่มีสะบัด แต่ว่าล้อหมุนเลยนะ ล้อหมุนเลยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ จะวิ่งท่าเดียวเลยรถ เกาะดีมากเลย คือผม คือผมถอดสปริงเดิมออกเนาะ โอ้ จะวิ่งท่าเดียวเลย ไปอย่างเดียวเลยนะ นี่ สปริง สปริงอันนี้เนี่ย สปริงของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ มันจะสั้นกว่า ผมก็ถอดออกนะ อันนี้ผมเนี่ยนะ คือชาม ที่ผมทำเองนะ อันนี้ผมเอามาปรับร่องเม็ดอีกนิดนึงนะครับ ให้มัน ลื่นกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็เม็ด เม็ดผมใช้อยู่ เบอร์ เบอร์สิบ สิบกรัมแล้วก็เบอร์สิบสามกรัมนะครับตอนนี้ขยับมาจากสิบสองมาเป็นสิบสามนะครับ ใช้สิบสามกรัมแล้วก็เบอร์ สิบกรัมนะครับสิบกับสิบสามนะครับตอนนี้ใช้อยู่นะเอามาใส่ใหม่นะครับ อันนี้เสียงสายพานฟับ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 นะครับ เบารอบลงดูจะเงียบลงไหม เนี่ยเวลารอบต่ำๆมันก็จะไม่ สายพานก็จะไม่ฟัดนะครับ เห็นไหม แล้วก็เวลาหมุนคันเร่งไปมันจะไม่ฟรีทิ้งด้วยนะ นี่นะ วันนี้ผมคือเอามาเปลี่ยนสปริงนะครับเอามาเปลี่ยนสปริงใหม่ใช้สปริงคลิกร้อยห้าสิบนะตอนเนี้ย อันนี้ของ พี ซี เอ็กซ์ ตัวร้อยห้าสิบมันจะสั้นกว่านี่ก็ถอดออกนะครับอยากใช้ของใหม่ดูยาวๆขึ้นกว่าเดิม อ่าไม่ฟัดด้วยไม่ดับอีกต่างหากอ่ามาเร่งขึ้นอีกหน่อย ล้อ น่าจะไปท่าเดียวเลยฮะ ต่อดีมากเลย อืม เอามาเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ด้วยเมื่อกี้นะฮะเอาทำหลายอย่างอยู่ เซาะร่องเม็ดเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็ เอามา เปลี่ยนลูกปืนชามคลัตช์ด้วยนะครับ เอาทำแค่วิ่งมันๆสนุกๆนะครับผม อ่า คันนี้ก็คือเดิมๆนะไม่ได้คุยอะไรแค่อยากจะบอกเพื่อนๆถ้าหากสนใจก็ลองทำตามนะครับผม ลองทำตามดูตัวนี้ ชามนี่ฝั่งนี้เนี่ยสิบ สิบสามองศาฝั่งในสิบสี่องศานะครับ เม็ดใช้เบอร์เบอร์ตอนนี้ใช้เบอร์สิบ สิบสามเมตรแล้วก็สิบสาม สามเมตรนะครับ สปริงคลัตช์ใช้ของคลิกร้อยห้าสิบนะ จะแข็ง แล้วก็รูน้ำมันนะ รูน้ำมันตัวนี้ผมก็ขยายเพิ่มตัวเนี้ยนะ ขยายเพิ่มให้มันโตขึ้นอีกน้อยนึงนะครับแล้วก็ใส่สายน้ำใส่สายน้ำมันแรงดันนะครับที่เขาขายตามร้านทั่วไปนั่นแหละนะ แล้วก็ใส่หัวฉีด พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะตัวนี้นะนะครับ วิ่งดีนะครับวิ่งออกตัวดีนะฮะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำรถใหม่ๆนะผมลอง ปรับเป็นโหมดสี่หรอกเป็นโหมดสี่โหมดประหยัดน้ำมันนะแต่ว่าเอิญผมวันนั้นผมทำรถให้พี่คนหนึ่งที่อยู่เตาปูนอ่ะคือวันนั้นอ่ะผมเซตไว้โหมดสี่นะรถรถวิ่งไม่ออกนะ วันนั้นรถวิ่งไม่ถึงร้อย <laughs> เขาก็บอกว่ารถผมวิ่งไม่ถึงร้อยอ่ะก็จริงครับผมวันนั้นวิ่งวิ่งไม่ถึงร้อยเพราะว่าผมไปตั้งตั้งลิ้นเร่งไว้โหมดสี่เนาะเพื่อประหยัดน้ำมันเพื่อเช็คน้ำมันนะครับตอนนั้นนะ ตอนตอนนี้ใช้โหมดปกตินะตั้งเป็นโหมดปกติแล้ว โหมดปกติขับมันกว่าครับผม นะ เนี่ยนะ สังเกตดู ถ้าจะให้ดีห้ามฟัดนะครับใส่สายพานมันจะไม่ ไม่ฟัดนี่เสียงมันจะไม่หนวกหูนะเวลาเราฝาครอบเข้าไปแล้วนะ นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูว่ามันจะเงียบไหมนะไอเชียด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 เนี่ยนะฮะ อ่ะใส่ฝาครอบไปแล้วเดี๋ยวลองดูใหม่เนาะ อ่าเบาลง นะครับ เมื่อเราใส่ฝาครอบเข้าไปเนี่ยเสียงมันเบาลงมากเลยนะ รอบต่ำด้วยแล้ว นี่นะรถแต่งรถแต่ง <laughs> รถแต่งสูตร พี พี วิว นะครับผม แต่งใช้งานนะครับไม่ได้แต่งลงสนามกับเขานะครับ แต่งลงสนามมันก็ทำเยอะนะครับกว่าเขาจะลงสนามได้เนี่ย ทำลูกทำอะไรเอ่ยเยอะแยะนะครับ อันนี้เราใช้ลูกเดิมนะครับแต่งแค่ ชุดสายพานชุดชามอะไรพวกนี้เราทำเองได้เราก็ทำนะครับผมนี้ผมทำให้ดูเป็น แนวทางเฉยๆนะครับแนวทางเผื่อว่า ใครที่ยังไม่เป็นก็ลองทำดูนะครับคลิปนี้ทำสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ คนที่อยากรู้นะครับว่ามัน เหตุผลว่าทำไงถึงจะแรงดีอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนคนที่ เป็นแล้วเก่งแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาแวะ ชมคลิปคลิปนี้นะครับผม อะไรวะเนี่ย โอ้ โผล่ไปหมดนะครับรถเก่ามีแต่สนิม มันก็เร่งดีกว่า ปรับเอาอีกหน่อยเบาไป เบาไปหน่อย อ่า โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับล้อหยุดหมุนแล้วนะครับหยุดหมุนแล้วนะครับ